สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและทีมงาน Kumuang Properties นะคะ วันนี้โบพาทุกท่านนะคะ มารับชมคอนโดนะคะ ที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ใกล้กับถนนนิมมานค่ะ เพียงแค่ 5 นาทีนะคะ จะไปยังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ 5 นาทีค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะคะโบอยู่ที่คอนโดชมดอยตึกเหลี่ยมค่ะ ซึ่งคอนโดตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนนะคะเลียบคันคลองชลประทานค่ะ เขตตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ คุณผู้ชม ก็ถือว่าถ้าผู้ปกครองท่านไหนนะคะกำลังมองหาคอนโดที่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนะคะ ก็อาจจะสะดวกสบายนะคะ มีมอเตอร์ไซค์หรือขับรถไปแป๊บเดียวนะคะ คุณผู้ชม และวันนี้นะคะห้องที่เราจะพาไปดูนะคะ จะเป็นห้อง studio bedroom นะคะ ความกว้างของเขาจะอยู่ที่ 35 ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชม แล้วก็คอนโดนี้นะคะก็จะเป็นคอนโดที่มีส่วนกลางนะคะ แล้วก็ตัวของโครงสร้างนะคะ ก็แข็งแรงนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ฟิตเนสนะคะ ก็ฟิตเนสที่นี่นะคะ ก็จะแยกต่างหากนะคะ แต่ว่าจ่ายปีละ1ครั้งเท่านั้นเอง แล้วก็มีสระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำเราสามารถใช้ได้นะคะ และตัวของค่าส่วนกลางที่นี่นะคะ 20 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองนะคะ เราเป็นคอนโดนะคะที่มีตึกสูง ซึ่งห้องของเราที่จะพาไปดูนะคะ อยู่ชั้น 11 ค่ะคุณผู้ชม รายละเอียดด้านในค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามโบไปรับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมโบขอฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และเราก็เข้ามาอยู่ด้านในกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งตัวด้านในนะคะ การตกแต่งนะคะก็keep clean minimal เลยค่ะ ตกแต่งเป็นโทนสีขาวสะอาดเลยนะคะคุณผู้ชมภายในห้องนะคะเขาจะมีพื้นที่ใช้สอย 35 ตารางเมตรค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ ซ้ายมือตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็มีตัวของตัวเคาน์เตอร์เนี่ยก็สามารถตระเตรียมอาหารตรงนี้ได้นะคะ built-in ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนก็มีตัวพื้นที่ shelf นะคะ เอาไว้ใส่อุปกรณ์นะคะ และด้านนี้นะคะก็มีตัวของแก๊สอิเล็กทรอนิกส์ไว้ให้ถึง 2 หัวนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ด้านใต้ตรงนี้นะคะ ก็มีตัวของเตาอบด้วยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อยู่คอนโดก็สามารถที่จะทำเบเกอรี่ได้นะคะ ถัดมานะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางของนะคะ มี shelf วางของให้วางแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ถัดมาตรงด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นโทนสีขาวมินิมอลนะคะ สะอาดสบายตา ตัวของอ่างล้างหน้าก็จะเป็นของแบรนด์โมย่านะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวของ rain shower ให้นะคะ มีตัวของ shower screen กั้นไว้ให้ค่ะ โถสุขภัณฑ์นะคะ ก็เป็นของแบรนด์โมย่าห้องนี้นะคะ ทางเจ้าของก็renovate นะคะ เหมือนใหม่เลยค่ะคุณผู้ชม นะคะ ฟังก์ชันก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะมีตัวของตู้เย็นนะคะ มีไมโครเวฟให้ด้วย ส่วนเตียงนอนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงฟูกเนี่ยจะเป็นเตียงนอนไซส์ 5 ฟุต แต่ว่าตัวเตียงเนี่ยจะเป็น 6 ฟุตเลย อนาคตคุณผู้ชมก็สามารถซื้อตัวฟูก 6 ฟุตได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีฟังก์ชัน คือเตียงนอนนะคะ ก็แบบว่าสั่งทำพิเศษเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นไม้สักแท้เลยนะคะ แล้วก็เป็น made to order นะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะคะ เปิดแบบว่ามีพื้นที่เก็บของที่อยู่ใต้ เตียงด้วยอย่างนี้เลย นี่มีพื้นที่เก็บของนะคะ อยู่คอนโดเราก็สามารถที่จะมีของมีห้องเก็บของได้นะคะ ก็จัดสรรไว้ให้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะนะให้น่ารักน่ารักมีตัวของพื้นที่ของโต๊ะทำงานนะคะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่โต๊ะทำงาน แล้วก็ living area living area ก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวนะคะ พร้อมกับตัวเซตโซฟานะคะสองที่นั่งมีโต๊ะกลางให้ ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นวิวอย่างดีเลย เพราะว่าของเราเนี่ยอยู่ชั้น 11 นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบบว่าพื้นโทนสีขาวเราสามารถ decoration นะคะ ตามสไตล์ของเราได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นงาน built-in ค่ะคุณผู้ชม built-in ไว้ให้เราตกแต่ง decoration นะคะ ตัวของเครื่องปรับอากาศนะคะ ตรงนี้ก็เป็นของ แบรนด์ Mitsubishi Electric เลยนะคะ Electrolux ค่ะ <laughs> ส่วนด้านนี้ก็มีงาน built-in ให้ด้วยนะคะ มีงาน built-in มีตัวของทีวีนะคะ ชั้นวางทีวีด้วยนะคะ โอเค ถัดมานะคะ เรามาชมด้านนอกกัน คือคอนโดนี้เขาก็จะมีระเบียงให้ด้วย ซึ่งระเบียงก็ถือว่าน่ารักนะคะ ไม่แออัดค่ะ ยืนหรือจะนั่ง เล่นตรงนี้นะคะ นั่งได้ มีตัวของโต๊ะกาแฟนะคะ ให้ถึง 2 ที่ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นวิวที่ดินเปล่านะคะ มีแบบเห็นต้นไม้สีเขียวๆนะคะ แล้วก็ใกล้กับตัวของห้างเมย่ามอลล์นะคะ คุณผู้ชม 5 นาทีจะไปมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็ 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากจะนัดชมห้องนะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ หรืออยากจะ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ @ Kumuang Property สำหรับวันนี้นะคะโบและทีมงานนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ